ร้านเด่นเย็นนี้ ไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไม้เสียบ หอมจริงๆ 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 อยากกินไก่ย่างหอมๆ แวะมาร้านนี้เลย ไก่ย่างโคตรเด็ด Limited Edition ไก่ย่างสูตรดั้งเดิมของตระกูลอิ่มน้อย ที่คงความอร่อยยาวนานถึง 15 ปี ไม่ว่าจะเป็นเนื้อน่อง ปีกไก่ ทุกส่วนของเนื้อไก่นำมาย่างจนหอมกรุ่น ทานคู่กับข้าวเหนียวหรือข้าวสวย หรือจะทานกับส้มตำจานโปรดก็อร่อยได้เช่นกัน ลองลิ้มชิมรสกันได้ที่ร้านไก่ย่างโคตรเด็ด Limited Edition ล็อก D34 โซนมาร์เก็ต อาร์เอ็นยาร์ด กันได้นะครับ ไก่ย่างโคตรเด็ด Limited Edition ล็อก D34 โซนมาร์เก็ต อาร์เอ็นยาร์ด